สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้ว เราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมมือถือ และแล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้ เราจะมา บอกอะไรก็คือ skill เห็นตรง skill ไหมที่เขียน30,000วันนี้ผมว่าใช้มัน ใช้หมดเลยนะ เพราะว่าอะไร เราก็ไม่ได้ เรียน skill อะไรไง เราค่อยๆเรียนไป เรา ไม่ใช่ไม่ค่อยๆเรียนหรอก คือมันมี skill เฉพาะตัวเฉพาะยุทธอะไรของมันเนี่ย นะ ผมจะเรียนพวกนี้ด้วยแต่เพลิน เราก็ ทำอย่างอื่นให้ดูด้วย เดี๋ยวผมขอเอาของก่อนนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าจะใช้ไงนี่ ลองหยิบมาผมไม่รู้นะว่าใช้ได้หรือเปล่า เอาเท่าไหร่200 200 200 200โอเค เอามา200อัน แล้วก็อย่างอื่นยังไม่ต้อง แล้วก็ เราจะไป ที่ อะไรนะ ผู้นำทาง ท้องถิ่น นี่ซ้ายขวาก็มีนะ ไม่ต้องวิ่งมาไกลนะ แล้วตอนนี้ผมอยู่ใน เมือง ฉางซา คือจริงๆอ่ะ เราจะ เอาเมืองไหนเป็นที่เกิดของเราก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกลั่วหยางอะไรอย่างเงี้ย เลือกตรงไหนก็ได้ แต่คือถ้าเล่นใหม่ๆอ่ะ เราก็อยู่อย่างเดิมอ่ะ เมืองเก่า เมืองตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะ เอามาหน่อย หาไม่เจอ นี่ บางหมดเลย นี่ที่เขาเขียนไว้เนี่ย ตัวคนแรก ของข้า กดยังไงวะเนี่ย โอเค เนี่ยเห็นป่ะ ว่าเข้ามาแล้วมันมี แต้ม skill 30,000 อันเนี้ย มันคืออะไรก็คือNo name no name อะไรอ่ะ ข้างหลังไม่ถูก ก็คือมันอยู่ตรงนี้นะ กดมาดูก่อน มันอยู่ตรงนี้ นี่ auto แล้วเราก็เลือกมา ผมแลกไปทีหนึ่งแล้ว แล้วเราไม่รู้ไง เนี่ย พอแลกมาเราจะได้1ชั่วโมงมาใช้นะ โดยการที่เราไม่ต้องเปิดเกมเอาไว้นะครับ แต่คือผมก็จะแลกอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ได้ใช้อะไรนะ ผมก็เพิ่งรู้ แล้วอันที่สองเนี่ย ชื่อเสียง เนี่ยใช้1,500ก็ได้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ อ๋อ ค่ามอนแล้วได้ตัว300แล้วก็มี เล่นดัน เลเวล ไม่ใช่ดัน เล่นเลเวล 10 20 คือไว้แรกเลเวลแบบ 40 50 อะไรอย่างเงี้ย โหดๆ เนี่ยต้องอ่านดูดีๆนะ ว่ามันแลก ใช้อะไรแลกนะ ใช้แต้ม skill เนี่ย แล้วคือ ข้างล่างเนี่ย เนี่ยมันมีแบบ ไม่ผูก แบบเราเล่นแล้วก็ผูกแบบที่ ของเราได้มาทุกวันวันนิดวันนิดเนี่ย แล้วก็ ผมจะเลือกเนี่ย อันไหนก็ได้นะ อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่มีรูปกุญแจไง เราต้องเลือกลงมาข้างล่างเห็นป่ะ มันมีรูปกุญแจนะ เลือกแล้วก็ ว่าจะเอาอันไหน เดี๋ยวจะลากให้ดู เราจะต้อง กดตัวนี้นะ ด้านซ้ายต้นมุมบนขวาเนี่ย แถวตัว ด้านซ้ายสุด นี่เราก็จะเจอกับ ร้านค้าสามก๊ก นี่เห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยมันจะให้เราแลกแต่คือว่าเดี๋ยวผมอ่ะค่อยๆเก็บค่อยๆเล่น เราเล่นไปด้วยเราไม่ได้แลกอย่างเดียวเนี่ยแล้วเวลาแลก เอาวันไหนก็ได้นะ แต่แลกต้องดูค่อยๆดูนะผมจะแลกอันนี้อันหนึ่ง ถูกต้องซื้อ30เพราะผมมีอยู่ 3,600 อ่ะ ผมก็ต้องไปใช้ซื้อไอ้ อะไรนะ ไอ้เนี้ยเนี่ย ต้องติดเอาไว้นะเวลาเราตายเราได้ไม่เสียเปอร์ เสียเปอร์ตอนนี้ผมเสียอยู่10เปอร์ถามว่า10เปอร์แล้วเรายังไง คือมันมี ที่ไม่ลดเปอร์ก็คือใช้เฉพาะตัว นะเราก็นี่ถ้าใช้แล้วเห็นป่ะอันนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวว่าจะทำ อีกคลิปหนึ่งก็คือ ลด การเสีย EXP เมื่อ เสียชีวิตก็คือจากผม 10% มันก็เปลี่ยนเหลือ 5% อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำอีกที อันนี้ก็ ไม่ได้บอกไว้ โอเคซื้อมาแล้ว นี่ตัวนี้ก็จะแลกนะเดี๋ยวแลกอันนี้ไปเลย ยืนยัน ไม่รู้อันนี้ใช้ง่ายแล้วเนี่ยเห็นว่า มันแลกได้ หลายอย่างนะ แต่เดี๋ยวผมจะแลกเป็นอะไรดีอ่ะ เป็นเลือดเหรอ เอาวันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็เลือกดี เอาอันไหนก็ได้เนี่ยเอาอันนี้เอาเวท นี่เห็นป่ะมันจะแลกได้นะครับ อ๋อมันแลกได้ตลอดนะเรื่อยๆ เราก็ต้องดูเอานะครับแต่ผมมาถึงบอกไว้ว่าเนี่ยเวลาทำ quest อ่ะ มันจะมีมาทุกวันอ่ะถ้ามันเล่นนะทำ quest เนี่ย มันจะอยู่ข้างล่างเห็นป่ะทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วผมก็เก็บไว้มานิดมาหน่อย เมื่อกี้นี้โดนบอสตีมาโอ้ คือเวล 60อ่ะ ยากแล้วผมไปนั่งตีอยู่อ่ะ มันก็ไม่ ตีไม่เข้าอ่ะ เอาอันนี้อะไรอ่ะ เราใช้ยังไง งงอันนี้ อันนี้เดี๋ยว ผมค่อยใช้แล้วกัน ไม่รู้อ่ะ ยังกดไม่ได้ นะ มันก็จะมีอย่างนี้นะครับ ก็คือแลกของได้ อันนี้ยังไม่แลก อันแรกเลย แล้วอันนี้นะ ได้1ชั่วโมง ปิ้ง นี่ พอแลกแล้วอ่ะ ตัวเราก็ เห็นป่ะ หายไปเลย 30,000 แล้วก็มีชื่อเสียงใช่ไหม ชื่อเสียง 300 เดี๋ยวลองดู เอาไหน เอาไหน อันนี้กัน 300 นะ เนี่ย ผมมีอยู่ 91 อัน อันนี้ผมมีอีก 18 อัน ถามว่า อุ้ย มีแค่เนี้ย ตั้ง น้อยนิดอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้ก่อน เพราะผมมีเยอะไง ของมีเยอะ เนี่ย มันก็เป็นประมาณนี้นะ เนี่ย แล้วอันเนี้ยกดใช้นะ เดี๋ยวค่อยดูนะ เมื่อกี้นี้มี ใช้1ชั่วโมงใช่ไหม เดี๋ยวค่อยดูพอกดเสร็จจะเป็นเลข2นะ ผมจะใช้ไปเลย ไม่ใช้แล้ว แล้วก็มาดูกัน คือเราได้ธรรมดา โอ้ นี่ไง 2 ชั่วโมงเห็นไหม คือ เราแบบธรรมดาใช่ไหม มันต้อง ไปในแผนที่อ่ะนะ แล้วคือมันจะมี ค่า EXP อ่ะ มันจะบอกให้เราหมดเลยนะว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย ได้กี่นาที ของเราก็เก็บไว้เก็บไว้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเจอกัน